จังหวัดอุทัยธานี ชาวบ้านหลอน เผาญาติไม่ไหม้ หลังดึงลิ้นชักกระดูกเตาเผา เจอหัวกะโหลกเผาไม่ไหม้ ญาตินำกลับ หมาหอนกันรอบบ้าน ชาวบ้านนำเลขอายุไปเสี่ยงดวง เมื่อเวลา 16:30 น.ของวันที่ 8 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพระครูอุทิศธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดวังบรเพชร หมู่ 4 ตำบลทุ่งโพ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ว่าเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานได้ออกมากวาดใบไม้ที่หน้าศาลา ซึ่งช่วงนั้นได้มีสัปเหร่อของวัดมาดึงลิ้นชักของเตาเผาศพ ที่เผาคุณแม่จำรัสไปเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมา เพื่อนำไปแปรธาตุนำไปประกอบพิธี หลังจากที่ดึงแล้วสัปเหร่อได้เดินมาหาอาตมาและบอกว่าพ่อกระดูกเผาไม่ไหม้อาตมาก็คิดว่าคงเหลืออีกนิดหน่อย แต่ก็ไม่น่าเชื่อ ล่าสุดนายสาคร พะจุไทย ซึ่งเป็นสามีของผู้ตาย ได้ไปนิมนต์อาตมาไปแปรธาตุกระดูก อาตมาก็มาดึงลิ้นชักของเตาเผาศพออกมา พอมองเข้าไปตกใจ ใครเอาหัวกะโหลกมาวางไว้ ซึ่งเป็นหัวกะโหลกในสภาพดวงตาปากยังอยู่ครบ ถูกไฟไหม้เกรียม หลังจากนั้นได้มีชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมาดูกันเป็นจำนวนมาก ที่ไม่เคยพบเห็น และการเผาศพทางสัปเหร่อนั้นได้ใช้ถ่านเผาจำนวน 4 กระสอบ ซึ่งศพที่ผ่านๆมาจะใช้เพียงแค่ 3 กระสอบเท่านั้น จากการสอบถามนายสาคร ซึ่งเป็นสามีของผู้ตายได้เล่าว่า ซึ่งตอนที่ผู้ตายนั้นยังไม่เสียชีวิต ผู้ตายเป็นคนที่แข็งแรงและชอบมาที่วัดทำบุญตลอด ซึ่งวันที่นำกระดูกผู้ตายเข้าบ้าน พอนำกระดูกขึ้นบ้านเท่านั้น หมาได้เกิดหอนกันรอบบ้าน จนลูกสาวกลัวและถามตนเองว่าพ่อทำไมหมาหอนจัง สงสัยแม่มา จากนั้นชาวบ้านที่มาดู และคอหวยได้นำเลขอายุวันเกิดของผู้ตาย ชาตะ พ.ศ. 2487 มรณะวันที่ 2 มกราคม 2567 รวมอายุได้ 80 ปีในงวดหน้า
มานะ
อืม
โยมสะเทือนนะสะเทือนนะ
หลวงพี่ลองเล่าเหตุการณ์ที่ช่วงเช้ามันเป็นยังไงครับผม
ช่วงเช้าอาตมาก็มากวาดทำความสะอาดตรงนั้นแล้วก็สัปเหร่อเขาจะมาตรวจดูทุกศพแหละว่าก่อนที่จะแปรธาตุนะก็ขึ้นมาดูว่าไหม้หมดไหมอะไรไหม
ครับผม ครับผม อืม
สัปเหร่อบอกฝ่ายบอกพ่อ โอ้โหยังอยู่เยอะเลยนะห
อืม
ัว
ครับผม
อาตมาก็คิดว่า มันคงอีกนิดๆหน่อยๆเนาะเราไม่คิดว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มาจนโยมไปนิมนต์ให้มาแปรธาตุ
อืม อืม อืม
อาตมาก็ พระจะมาทำเองนะดึงนะ มันก็ร้องว้ายใครเอาหัวกะโหลกไว้ตรงนี้
อืม
ก็คิดว่าเป็นใครมันเอาหัวกะโหลกเพราะเป็นเหมือนเลยนะหัวกะโหลก
เดิมๆเลยใช่ไหม
ใช่หัวกะโหลกคนเลยอะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ไหม้ไฟ
อืม
ก็ยังตกใจ
ไม่ทำบุญวันก็ไม่ได้กระดูกออกใช่ไหม
ตอน6 วันอะตรงวันอะมาดึงกระดูกออกพิสูจน์มันเย็น ได้เห็นไว้วันที่6
อืม ช่วงเย็นใช่ไหมพระอาจารย์อ๋อ
ใช่ ช่วง ตอนไม่บ่ายนี่แหละเห็นก็หมดแล้วพวกญาติโยมก็มาดูกันไม่เคยเพราะไม่เคยเห็นนะมาดูกันเต็มหมด
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็น ไม่เคยเห็นนะอาตมาก็บวชมาตั้งนานแล้วนะ
อืม อืมอืม
ไม่ใช่แบบศพที่ขวางใช่ไหมศพที่ขวางก็มันเป็นอย่างนั้นอันนี้เผาไฟ
อืม
เรียกว่าสภาพ
ยังสมบูรณ์อยู่เลยใช่ไหม
เต็มสมบูรณ์อยู่เลย
อืม
นะ
จากกบวชมานี่ยังไม่เคยเจอเลยนะ
ไม่เคยเจอแบบนี้
ครับผม แต่พอดึงออกมานี่ร้องจากเลย
ลองเลยตกใจว่าโอ้
เออ
ว่าใครเอากระโหลกมาตั้งไว้อย่างนี้ว่างี้
เออ
เหมือนแบบตั้งไว้เลยนะตั้งไว้บนกองกระดูกนี่เลยนะ
อืม
ก็ตกใจนะบอกโยมมาดูอะไรกันนี่โยมก็มาดูกันเพราะไม่เคยเห็นกัน
อืม ครับผม ครับผมอืม
แต่มันก็เผาไฟนะเห็นมันก็ไหม้หมดทุกอย่างนะ
ก็มาเผามาต้องหลายแล้ววะนะ
อืม
ไม่รู้ว่าโยมแม่เขามีคาถาอะไรไหม
อืม
บางทีอาจมันได้ก็คือเล่นคาถาแต่ต้องให้มาถอนอะไรอย่างนี้นะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
อันนี้นี่แกเป็นคนทำบุญ
คบนานแล้วอะ
เยอะ มาหาอาตมาบ่อยตอนที่แกแข็งแรงนะมาทำบุญต่อชะตาต่อไหวสังฆทานเขาก็มานั่งฟังธรรมะมั่งอะไรวันพระวันเพ็ญก็แต่อาตมาก็เรื่อย
อ๋อ อืม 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 ครับผมพระอาจารย์หัวกะโหลกเนี่ยดูแล้วได้ที่ป้าสังเกตดูว่ามันสมบูรณ์เกี่ยวกับเพราะอะไรพระอาจารย์
ดูก่อนแปดอะไรวะ 80 ปะไอโลงเขาเท่าไหร่ในโลงอะ
เกี่ยวคือประพฤติปฏิบัติทำบุญทำกุศลนะทำบุญทำกุศลก็ถึงเป็นอย่าง
วัดนี้
ครับผม
เงี้ย
เลขโลงเขาอะ
วัดนี้พระก็เผามาแต่ไม่เหลืออย่างนี้เนาะ
ใช่ทำบุญทำกุศลหมั่นทำบุญทำกุศลกันให้มากๆ
อืมจะเหลือ
แหวก
เพราะบุญ
ไว้ลูกหลานดูแบบนี้
ถ้าลูกก็เผามาก็
ใช่เพราะบุญกุศล
ใช่ไหม
ไม่เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
เท่านั้นแหละที่จะ
ไม่มีใคร
อืม
ระเบิด
โอ้เหลืออยู่เหมือนเดิมมันอ่ะ
เตียง บางทีก็ได้ยินนะตอนเผาแล้วจะระเบิดนะคือหัวระเบิด
ครับครับ อ๋อ
ตอนเผานะเธอสังเกตจะระเบิดหมด
อ๋อพระอาจารย์จะได้ยินอยู่นะ
ใช่ได้ยินเรื่อยแหละ
ที่ระเบิดก็คือหัวใช่ไหม
คือหัวระเบิด
อืม
ก็
ก็ฉันก็อยู่ใกล้วัด
มือนะโยมอย่าไว้กับพื้นนะ ต้องอุ้มไว้ มันก็ไม่น่าเชื่อโยมเข้ามาใกล้
อืม
โอ้โ
มีใจให้ดู
อืม
ห
แต่จริงๆเนี่ยฉันเห็นที่ไหน
เห็นหมดเลยฮะ
อืม
เหมือนลูกตา มีจมูก มีปาก
ครบเลยใช่ไหมป้าครบเลยใช่ไหม
ครบแบบนี้เนี่ยครบเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
เนี่ย อย่าหลับอย่าล้มนะแก
อย่าลมนะประหลาดให้ ขอฉันถูกหวย <laughs> ฉันตามมาฉันแก
เขาเกิดเมื่อไหร่ครับพี่น่ะ
ชาตะ ชาตะพศ2487
อ่า
มรณะ วันที่ 2 มกราคม พศ 2567
อืม
รวมอายุ 80 ปี
ครับผมนะพี่
วันนี้แหละ
วันนี้แหละค่ะ
งวดนี้เด็ดๆนะ ครับผม พี่ครับ แม่จำหลัดนี่เป็นอะไรกับพี่ครับพี่
เป็นภรรยาผม
ครับผม ก็ เขาตอนที่เขา อยู่นะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไหม
เขาไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับผม
แต่ว่าเขาเป็นคนที่แข็งแรง
อืม
และชอบทำบุญ
ชอบทำบุญเลย
อุทานหรือเปล่าไม่รู้นะอาจารย์
เออ
ผมไปเนี่ยถามได้
ฮะ
พอขึ้นไปบน อันนั้นปุ๊บหมาหอนเลยตัวที่บ้าน
อืมอืม
หอนรอบ คนนี้นั่นนะลูกสาวบอก พ่อจ๋าหมาทำไมหอนแล้วเนี่ยบอกมันหอนอะไรก็
เขา
สงสัยแม่จ๋ามา
7 วันแล้วใช่ไหมเขาก็เชื่อถือกันอย่าง
สงสัยแม่จำหลัดมา
ครับ
เขาเชื่อ
ก็เราถามดูได้นะ
ภาวินีศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน